สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะวันนี้คุยกันเรื่องเงินเงินทองทองนะคะท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจอยู่นะคะคงจะสนใจว่าเอ๊ะเวลากู้เงินกับธนาคารกู้อย่างไรนะคะให้ได้เงินได้สินเชื่อนะคะตอนนี้ปัญหาสภาพคล่องของธุรกิจ SME โดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ยหลายๆคนบ่นว่าสภาพคล่องฝืดเคืองกู้เงินแบงก์ยากนะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะธนาคาร SME หรือว่า SME Bank เขามีนโยบาย เก้า เมนูคืนความสุขให้ SME นะคะตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะมาถึงวันนี้ผ่านไป สาม เดือนแล้วทำได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาฟังคำตอบจากประธานบอร์ด SME Bank กันค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะท่านผู้ชมคะเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะจะกู้เงินจาก SME Bank อย่างไรให้ได้สินเชื่อนะคะเพื่อไปเป็นสภาพคล่องในการทำธุรกิจมาฟังคำตอบจากประธานบอร์ด SME Bank กันนะคะคุณสาลินีวังตาลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสร้อยฟ้า
ค่ะบอร์ดชุดใหม่เข้ามาสามเดือนแล้วเลยต้องคุยกันว่าสามเดือนคืนความสุขให้
ค่ะ
SME เดินหน้าถึงไหนกับการปล่อยสินเชื่อคะ
เออคือเรียนอย่างนี้ค่ะภารกิจหลักของคณะกรรมการชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือเรื่องแรกเลยก็ต้องฟื้นฟูกิจการของธนาคารให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติซึ่งตอนนี้เราก็ทำไปก็คืบหน้าได้ตามสมควรแล้วนะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่ลืมพันธกิจหลักก็คือการให้กู้ยืมกับ SME ทีนี้คนมักจะถามเสมอเลยว่า SME ประเภทไหนอะที่เป็นเป้าหมาย
อืม ค่ะ
ของธนาคารในการให้กู้ก็ต้องเรียนสถิติอันหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเคยฟังมาแล้วขออนุญาตเรียนซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะมีกิจการ SME เนี่ยนะคะที่ไปจดทะเบียนไว้กับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอยู่ สองล้านเจ็ดแสนกิจการก็ถือว่าเยอะนะคะ
ค่ะ
ในจำนวนนี้มีอยู่ หนึ่งล้านสองแสนกิจการเองที่สามารถกู้ยืมจากระบบธนาคารได้
แล้วที่เหลือมากกว่าครึ่ง
อีกล้านห้านี่ก็คือ ไม่สามารถ เล็ก เสี่ยงสูงเพิ่งตั้งใหม่ไม่มีระบบบัญชีการเงินเป็นที่น่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เลยเป็นหน้าที่ของธนาคารของรัฐก็เช่นธนาคาร SME เนี่ยที่เขาต้องเข้าเรียกว่าไปปิดช่องว่าง
ค่ะ
พยายามที่จะหาทางว่าทำยังไงเราจะเลือกคัดสรรในหนึ่งล้านห้าแสนรายเนี่ยก็คงมีบ้างอะนะ
อืม
ที่กิจการเขาพอไปได้พอน่าเชื่อถือก็ต้องอ่าทำการปล่อยเงินให้กู้ยืมให้กับพวกนี้ไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือเพราะว่าเงินก็คือเส้นเลือดใหญ่ที่จะไปหล่อเลี้ยงตัวธุรกิจด้วยนะคะ
ใช่ใช่
สาม เดือนที่ผ่านมากับพันธกิจที่ตั้งเป้าหมายไว้ในการฟื้นฟูกิจการของตัว SME เองนะคะ ก็ฐานะทางการเงินก็เริ่มขยับดีขึ้น งั้นเราขอไล่ทีละข้อ
ค่ะ
เอาดูผลประกอบการรู้สึกว่าไตรมาสสามที่ผ่านมาหลังจากบอร์ดชุดใหม่เข้ามานี่เริ่มเป็นบวกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ คือเอ่อช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีขาดทุนสุทธิอยู่ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะฮะพอมาถึงเดือนกันยาเนี่ยก็คือว่ารวม
ค่ะ
เก้า เดือนก็กลับเป็นได้กำไร หนึ่งร้อยสิบหก ล้านก็คือไตรมาสที่สามเนี่ยได้กำไร
อืม ค่ะ
สาเหตุก็คือว่าเราพยายามที่จะเร่งปล่อยกู้
ค่ะ
นะฮะ
เพราะรายได้ของแบงก์ก็มาจากการปล่อยสินเชื่อ
ใช่ก็คือได้ดอกเบี้ยรับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูแลไม่ให้ลูกหนี้ที่ที่มีอยู่เนี่ยเป็น เอ็น พี แอล เพิ่ม
อืม
แล้วก็พยายามแก้ไข เอ็น พี แอล ที่มีอยู่เดิมดังนั้นภาระในการกันสำรองของธนาคารเนี่ยมันก็จะลดลง
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุให้ธนาคารเนี่ยสามารถมีกำไรได้
ถ้าดูเรื่องของการปล่อยสินเชื่อใหม่บ้างล่ะคะ กับ เก้า เมนูหลักเป็นยังไงคะ
ไอ้เก้าเมนูเนี่ยเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนนะฮะมาจนถึงเนี่ยสิ้นเดือนตุลานะคะก็มีผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
SME เนี่ยมายื่นขออนุมัติเนี่ยประมาณสัก หกพัน รายแล้วล่ะ ห้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
ก็ตีซะว่า หกพันรายนะคะวงเงินที่ยื่นคำขอเนี่ยก็ประมาณ
หกพันรายค่ะ
หนึ่งหมื่น ล้านบาท
อืม ค่ะ
จะเห็นได้ว่ารายหนึ่งเล็กมากไม่ถึงสองล้านบาทใช่ไหม
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เลย เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำขอมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ ฐานลูกค้ากระจายต่างจังหวัดเยอะ
ใช่ค่ะคือธนาคาร SME เนี่ยเรียนว่ามีสาขาอยู่ทั้งหมด เก้าสิบห้า แห่งแต่ท่านจะเห็นในกรุงเทพเนี่ยมีน้อยมากแต่ต่างจังหวัดนี่มีครบทุกจังหวัด
ค่ะ แล้วการประเมินการให้สินเชื่อกับลูกค้าตรงนี้เนี่ย SME Bank มีการประเมินอย่างไรคะ
คือแต่เดิมเนี่ยการเรียกว่าวิเคราะห์กระบวนการวิเคราะห์และอนุมัติสินเชื่อของธนาคารนี่ออกจะช้าสักนิดนึง
ค่ะ
ก็ไปปรับปรุงใหม่ทำให้มันไวขึ้นเอาคนจากส่วนงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อที่อยู่ที่สำนักงานใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็ขอร้องเกลี่ยคนออกไปอยู่ตามสาขาที่ต่างจังหวัดมากขึ้นก็ไปช่วยกันทำงานปรับปรุงระบบการทำงานปรับปรุงวิธีการประเมินราคาหลักทรัพย์เวลาลูกหนี้มากู้ก็ต้องหลักทรัพย์มาวางทำให้มันไวขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
สิ่งเหล่านี้เมื่อเมื่อเมื่อเราปรับขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยมันไวขึ้น
ฟังประธานบอร์ดบอกแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าหลายภารกิจทั้งภารกิจในการบริหารจัดการในองค์กรเองด้วยเพื่อใช้ศักยภาพของคนให้เต็มที่แล้วก็ลดต้นทุนนะคะขณะเดียวกันก็ต้องมีภารกิจในการปล่อยสินเชื่อนะคะเพื่อที่จะหารายได้เข้าตัวองค์กรแล้วก็เสมือนเส้นเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงให้กับธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
SME ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าขอมาช่วงสองเดือนที่ผ่านมากับนโยบายใหม่เนี่ย หกพัน ราย วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยตรงนี้ขั้นตอนของการวิเคราะห์สินเชื่อขั้นตอนของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยไปถึงขั้นไหนแล้วคะ
หกพัน รายเนี่ยนะฮะก็อนุมัติไปแล้วล่ะ สี่พันสองร้อย ราย เป็นยอดวงเงินที่อนุมัติแล้วเนี่ย สี่พัน ล้านบาท จะเห็นว่ายิ่งเล็กลงไปอีก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ที่มาเนี่ยบางจำนวนเยอะเลยนะ เป็นเรียกว่า โอท็อป
แสดงว่าวงเงินเนี่ยกระจายลงไปยังธุรกิจเล็กๆเพิ่มมากขึ้น
พยายามมากเลย เพราะว่าธุรกิจเหล่านี้วิสาหกิจชุมชนเหล่านี้ค่ะ จริงๆแล้วโอกาสที่จะยื้อกู้ยืมจากธนาคารเอกชนไม่มีเลยเป็นศูนย์ เพราะเล็กเกิน
อืม ค่ะเก้าเมนูคืนความสุขนี่ตัวไหนที่เราเร่งด่วนเป็นพิเศษไหมคะ
เราก็ทำไปเท่าๆกันนะนะฮะ แต่มันจะมีบางตัวที่ฮิตอะเอาเป็นว่าตัวที่ฮิตแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ฮิตนี่คือลูกค้ามาขอเยอะ
มันโดนใจโดนใจโดนใจลูกค้า
อ่า ค่ะ
นะคะ
อย่างเช่น
ที่ฮิตมากๆเลยเนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่ให้ซื้อสถานประกอบการ
อืม
เช่นสถานประกอบการนี่ก็อย่าไปคิดถึงโรงงานอะไรใหญ่โตคิดว่าห้องแถว
ห้องแถวเล็กๆเพื่อทำมาหากิน
อ่าถ้าอยู่ในเมืองก็พวกทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะฮะ
อืม
วงเงินสูงสุดเนี่ยไม่เกินสิบห้าล้านบาท
สิบห้าล้านบาทอืม
เพราะว่าห้องแถวซื้อมันต้องแพงเหมือนกันนะถ้าอยู่ในตลาดในอะไร
ค่ะ ค่ะ
และที่ดีกว่านั้นนะก็คือว่าเขาจะมีเวลากู้สูงสุดเนี่ยสิบห้าปี ซึ่งอาจจะฟังไม่ยาว
ค่ะ
แต่ว่ามันมีการไม่ต้องชำระเงินต้นเนี่ย
อืม
ชำระแต่ดอกเนี่ย
ค่ะ
สิบห้าเดือน
อ๋อช่วงสิบห้าเดือนแรกนี่คือปลอดเงินต้น
ใช่
จ่ายแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าเวลาที่ไปซื้อกิจการใหม่เนี่ยมันจะมีภาระอะไรบางอย่างทำให้ผ่อนต้นไม่ไหว
คือค่าใช้จ่ายในการลงทุนการทำมาหากินที่สูงขึ้นในช่วงแรกๆเนี่ย
ใช่ใช่
ยังสูงอยู่ก็ปลอดการปลอดเงินต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ยก่อนได้สิบห้าเดือนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยก็ไม่ได้คิดแพง
เท่าไหร่คะ
ประมาณ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ขอเรียนยืนยันว่ากู้เงินจากธนาคาร
อืม
SME เนี่ยไม่ต้องทำประกันชีวิตพ่วง ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะอืม
ใช่เพราะว่าประกันชีวิตพ่วงเนี่ยมันเราต้องจ่ายไปเรื่อยๆถ้ามองเรื่องของความเสี่ยงพอพูดถึง SME เนี่ยบางรายอาจจะเป็นรายเล็กๆนะคะบางรายอาจยังไม่แข็งแรงนะคะความเสี่ยงอาจจะมีนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะบริหารอย่างไรระหว่างความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับความต้องการในการช่วยเหลือในการปล่อยสินเชื่อ
คือ SME เนี่ยในการให้กู้เนี่ยมีหลักประกันนะ มีหลักทรัพย์
อืม ค่ะ
จะสูงมีหลักทรัพย์มากกว่าสินเชื่อประเภทอื่น สินเชื่อที่ให้กับบุคคลน่ะ credit card หรือที่เราเรียกว่า personal loan คือส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันนะเสียเป็นเสีย สินเชื่อขนาดใหญ่ ที่ให้กับธุรกิจใหญ่ๆเป็นพันเป็นหมื่นล้านบาทนี่ก็ไม่มีหลักประกันนะฮะใครจะไม่มีหลักประกันให้เป็นหมื่นล้านบาท
อืม
ก็อาศัยกระแสเงินสดของกิจการดังนั้นถ้ากระแสเงินสดมันเกิดสะดุดเกิดพลาดอืม
ค่ะ มันก็มีความเสี่ยง
มันมันไม่มีไม่มีตัวเผื่อเผื่อเหนียวเลยนะ
อืม
เรียนว่าอย่างนี้ค่ะเศรษฐกิจของไทยเราที่ล่มไปตอนปี สี่สิบ ที่ภาคธนาคารเราล่มเนี่ยเพราะการให้สินเชื่อขนาดใหญ่ไม่มีหลักทรัพย์
มันสูงมากด้วยตอนนั้น
ใช่นะฮะแล้วก็อีกประการข้อดีของการให้สินเชื่อ SME นี่เล็กใช่ไหมคะตะกี้นี้เรียนวงเงินหมื่นล้านมี หกพัน ราย
ค่ะ
มันกระจายตัว
อืม
มันเป็นการกระจายความเสี่ยงมันเป็นไปไม่ได้แหละว่าทั้ง หกพัน รายจะเสียพร้อมกัน
ค่ะ
คนหนึ่งเสียคนหนึ่งต้องดี
อืม
มันกระจายความเสี่ยงอยู่ในตัวของมันเอง
ค่ะถ้าเกิดฟังประธานบอร์ดแบบนี้แล้วเนี่ยนโยบายการเร่งกระจายสินเชื่อเนี่ยเป็นนโยบายหลักในการเดินหน้าอยู่แล้วด้วย
ใช่
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยก็เออมาทำพยายามทำอีกสิ่งหนึ่งซึ่งประเทศไทยเรายังขาดอยู่เราเรียกว่ากิจการ
คืออะไรคะ
Venture Capital คือเอ่อร่วมลงทุน
ค่ะ
นะฮะคือ SME เนี่ยค่ะแม้ว่าเขาจะดีมีศักยภาพดียังไงเนี่ยมันเขาขยายเขาอยากจะขยายกิจการแต่พอมาถึงระดับหนึ่งเขากู้อีกไม่ไหวละ
อืม
สัดส่วนของเงินกู้ต่อเงินทุนเนี่ยมันจะสูงมาก
มันอาจจะไม่ไหวอืม
ได้รายได้มาเท่าไหร่กลายเป็นต้องผ่อนดอกผ่อนต้นหมด
ถ้า ดี อี สูงมากก็จะมีความเสี่ยงสูงด้วยดอกเบี้ย
ใช่ ใช่
ก็สูงด้วยแสดงว่าตัว
ใช่
Venture Capital เนี่ยคือ SME Bank จะเข้าไปเลือกในการร่วมลงทุนกับ
ร่วมลงทุน
SME
ใช่
อ๋อหลักเกณฑ์ล่ะคะ
ก็ตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการธนาคารน่ะนะคะก็อนุมัติไว้ว่าเราเนี่ยจะไปเลือกเอาจากลูกค้าสินเชื่อของเราเองซึ่งเรารู้แล้วว่าลูกค้าสินเชื่อเหล่านี้เป็นเป็นคนตั้งใจทำทำจริงวิธีระบบการทำบัญชีทำอะไรต่างๆเขาเนี่ยเชื่อถือได้ใช่ไหมฮะไปร่วมลงทุนด้วยแต่ละรายเนี่ยไม่เกินห้าล้านบาท
อืม อืม อืม
นะคะตั้งวงเงินไว้รวมๆเนี่ยตอนช่วงนี้ไม่อยากให้เกินหนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ
แต่ถ้าหนึ่งร้อยล้านบาทนี้ก็ได้ตั้งยี่สิบรายแล้วนะ
ค่ะ
นะฮะก็ไปไปลงทุนร่วมด้วยก็ต้องหาคนมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงเข้าไปประคับประคองช่วยดูแลเรื่องการบริหารจัดการการเงินและการเอาเงินที่ได้จากธนาคารเนี่ยสมมุติว่าห้าล้านบาทเนี่ยเอาไปลงทุนขยายกิจการ
แสดงว่าข้อดีของ SME ที่แบงก์ SME Bank จะเข้าไปร่วมลงทุนว่า Venture Capital ด้วยเนี่ยคือนอกจากได้เงินทุนที่ไม่มีดอกเบี้ยแล้วจะเข้าไปในลักษณะของการร่วมทุนแล้วเนี่ยยังได้พี่เลี้ยงที่เข้าไปให้คำปรึกษาเพราะว่าเงินของแบงก์เข้าไปร่วมลงทุนนี่แบงก์ต้องเข้าไปช่วยดูแล
ใช่ ใช่ เรื่อง Venture Capital เนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับ
อืม
SME แล้วก็ตอนนี้พูดเลยเรื่องธนาคาร SME ไปนิดนึงคือนโยบายของรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง ก็ท่านรัฐมนตรีก็ก็ได้มาให้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหมฮะ
ท่านตรีสมหมาย
ใช่ท่านท่านสมหมายภาษีท่านมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าท่านมีแนวคิด
ค่ะ
ที่จะทำเรื่อง Venture Capital Fund ของกระทรวงการคลังอันนั้นใหญ่เลยนะ
อ่า
เป็นว่าเป็นหมื่นๆล้านบาทเลยที่จะไปลงทุน
อันนั้นเขา อันนั้นก็อาจจะเป็นรายใหญ่มากขึ้น
ใช่
นะคะแต่สำหรับ
แต่เป็นยังเป็น SME นะ
อืม
อืมซึ่งตรงจุดนี้เป็นอะไรที่น่าดีใจมากๆเลยเพราะว่าประเทศอื่นๆทั่วรอบๆบ้านเราเนี่ยเขาทำกันหมดแล้วมีบ้านเราเนี่ยค่ะที่รัฐบาลยังไม่ได้ลงทุนทำเรื่องไอ้เนี่ย
ค่ะ อืม
Venture Capital สำหรับสำหรับ SME
ค่ะตัว Venture Capital ของ SME Bank เองนี่ก็คือจะเริ่มทำจริงแล้วก็เดินหน้าเมื่อไหร่คะ
เนี่ยจะเปิดตัวคือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยค่ะที่สำนักงานใหญ่ของธนาคาร
อืม ค่ะ
ตอนแรกอ่ะกะจะไปนู่นโรงแรมให้มันดูเก๋หน่อย
อืม
ปรากฏว่าในกิจการหนึ่งที่เราเชิญมาจะมาร่วมลงทุนนะเป็นเกี่ยวกับฟาร์มแพะเป็นการเกษตร
ค่ะ ค่ะ ต้องเอาแพะมาด้วย
เอาแพะมาด้วยโรงแรมก็ไม่ให้แพะเข้าก็เลยบอกมาจัดเอาที่นี่แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำเกษตรล้วนๆนะเอานมแพะเนี่ยค่ะมาทำเรียกว่าโกดมิลค์ขายดีมากตามสปาตามโรงแรม
<laughs> อ๋อ มาแปรรูป อืม นี่คือกิจการหนึ่งที่ยกตัวอย่างให้ฟังแสดงว่าวันเปิดตัวเนี่ยเรามีในใจแล้วแหละว่าเราจะไปร่วม Venture Capital กับธุรกิจไหนบ้างที่เราเลือกไว้ตอนแรกเป็นยังไงบ้าง
เล็กๆทั้งนั้นอย่างเนี้ยฟาร์มแพะนี่นะคะ
ค่ะ
อีกเจ้าหนึ่งก็ทำโรตี
โรตีที่เรากิน
โรตี ค่ะจังหวัดยะลาเขาสามารถเอาโรตีที่ทำเนี่ยมาแช่แข็ง และส่งไปตะวันออกกลางและประเทศมุสลิมได้
อืมอย่างนี้ท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจ
อืม
SME อยู่อาจจะสงสัยนะเอ๊ะแบบนี้ แบงก์ SME ก็จะจะเลือกเฉพาะธุรกิจดีๆมีสภาพคล่องสูงอยู่แล้วหรือเปล่าอย่างถ้าเกิดฉันมีปัญหาแบงก์จะเข้ามาช่วย Venture Capital กับฉันไหม
เอาเป็นว่าสินเชื่อก่อนยังไงยังไงก็ต้องมาด้วยสินเชื่อก่อนจนกว่าเราจะรู้จักกัน
อืม อืม อ๋อ
คือแบงก์ก็คงต้องต้องดูในเรื่องความเสี่ยงพอสมควรนะฮะมันว่ามันที่ที่เรียนว่าไม่ได้หากำไรสูงสุดแต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นการกุศลนะ
ค่ะ อ่าคือพอเป็นลูกค้าแบงค์นะรู้รู้จักกันเป็นลูกหนี้ที่ดีกิจการเติบโตแต่ถ้าจะยิ่งขยายก็ยิ่งมีหนี้สูงขึ้น
<laughs> ค่ะ
ก็เปลี่ยนจากการขยายเงินกู้นะมาเป็นแบงค์ไปร่วมทุนด้วย
ใช่แต่ยังไงเรียนคุณสร้อยฟ้าว่าพันธกิจหลักก็ยังเป็นเรื่องสินเชื่ออยู่ดี
อื ม ค่ะ
นะคะยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจของประเทศชะลอตัว
ค่ะ
นะคะสภาพคล่อง มันค่อนข้างจะเหือดแห้งอะ
ต่างจังหวัดก็ปัญหาเยอะ
ต่างจังหวัดนี่จะขออนุญาตเรียนนะมันนิ่งๆมากเลยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยหมุน
ค่ะ
มันมีความจำเป็นมากๆเลยที่กิจการ โอท็อป หรือ SME เล็กๆในต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องได้สภาพคล่องเข้าไปไม่งั้นไม่งั้นเขาจะไม่สามารถอ่ะที่จะพยุงชีวิตเขาอยู่ให้ได้จนถึงวันที่เศรษฐกิจมันจะผงกหัวขึ้นมา
อืม ค่ะคือต้องบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้ SME Bank ก็เป็น อีกหนึ่งความหวังใหญ่ต้องบอกความหวังใหญ่นะที่จะให้กับธุรกิจ SME กู้เงินในการไปหล่อเลี้ยงธุรกิจเหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของธุรกิจนั่นเองนะคะก็วันนี้นะคะประธานบอร์ดยืนยันแล้วว่าปล่อยสินเชื่อนะคะในโครงการคืนความสุขเนี่ยไปแล้วทั้งสิ้นตัวเลขนะคะที่บอกกันไปตอนนี้อนุมัติไปแล้วประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะคะแล้วก็คงจะทยอยอนุมัติกันไปนะคะตามการวิเคราะห์สินเชื่อนะคะเป้าหมายปีหน้าปีห้าแปดเป็นยังไงคะ
คือสินเชื่อ เก้า เมนูเนี่ยตั้งวงเงินไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท คิดว่าน่าจะทำไปจนถึงสิ้นปี ห้าแปด แต่ตอนนี้ถ้าดูสถิติแบบนี้แล้วเนี่ยยังไม่ถึงสิ้นปี ห้าเจ็ด เนี่ยคำขอก็ยื่นมาแล้ว หนึ่งหมื่น ล้าน
อืมค่ะ
เชื่อว่าน่าจะไม่เกินครึ่งปี หมื่นเก้าพัน นี่ต้องหมด
คือทยอยทยอยอนุมัติไป
ก็ ก็ ก็หมดก็ ก็ดีก็ตั้งใหม่ ตั้งเพิ่มขยายวงเงิน
อืม ค่ะ
เราก็จะดีใจมากๆเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านพี่น้อง SME โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะคะ
คือท่านผู้ชมฟังอยู่แล้วที่ทำ SME นะคะฟังอยู่ก็จะมีรอยยิ้มมากขึ้นนะคะแต่ถ้าจะได้สินเชื่อจาก SME Bank ก็เข้ามาคุยกับธนาคารเองนะ
มันมีช่องทางจะติดต่อกับธนาคารก็ได้หลายช่องทาง
อืมค่ะ
มาที่สาขานี่ก็แน่แน่นอนนะคะ
ค่ะ
จากเว็บไซต์ของธนาคารก็ได้ แล้วที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเจ้าหน้าที่สาขาของเราเนี่ยก็ไม่ได้นั่งรอนิ่งๆอยู่แต่แต่ที่สาขา
ค่ะ
ก็มักจะเดินออกไปหาลูกค้า
อืม
ตามห้างร้านต่างๆนะฮะแล้วก็มีการไปเปิดตัวสินเชื่อเก้าเมนูเนี่ยตามจังหวัดต่างๆอยู่เสมอ
ค่ะ กระแสตอบรับได้ข่าวว่าคนแน่นเลย
ใช่แต่ละแห่งละแห่งที่ไปเนี่ยก็มีพี่น้องท่านพี่น้อง SME เนี่ยมาร่วมงานเนี่ยเป็นหลายร้อยหลายร้อยท่านแล้วก็ได้คำขอเนี่ยเยอะมาก
ค่ะอันนี้ก็อยู่
นะคะไปหลายจังหวัดแล้วเป็นสิบสิบกว่าจังหวัดแล้วตอนนี้
ค่ะตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างยังสามารถส่งคำขอเข้ามาได้นะคะแล้วก็อยู่ระหว่างทยอยวิเคราะห์สินเชื่อแล้วก็อนุมัติกันไปนะคะตัวเลขล่าสุดสามเดือนที่ผ่านมาสองเดือนกว่าๆที่ผ่านมาก็อนุมัติสินเชื่อไปแล้วประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้ความกระจ่างเรื่องของการปล่อยสินเชื่อให้กับ SME นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแลสุขภาพกันช่วงหน้าค่ะสนับสนุนรายการโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม